เริ่มแรกให้ดูธงก่อนนะครับ ธงที่ทำเนียบไทยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า New Year's Eve เป็นวันก่อนปีใหม่นะครับ แล้วก็ให้ดูข้างหน้า จะเห็นร้านช็อกโกแลตเยอะเลย ลมแรงทีเดียว แรงมากๆ ย่านนี้บ้านก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เดินดูนิดหน่อย เดินเห็นถนน ส่วนตึกนี้เป็นตึก Medical Center อยู่ติดกัน ฝั่งนู้นก็มี Medical Center เช่นกัน มองไปรอบๆ ตึกรามบ้านช่องเป็นแบบนี้ เห็นลิบๆตรงนู้นเป็นมอส ส่วนที่นี่เป็นร้านช็อกโกแลต ขายทั้งช็อกโกแลต ขายทั้งดอกไม้ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านเช่นกัน ทำเนียบที่นี่มีช้างนะครับ มีช้างอยู่ตรงกลาง รถประจำตำแหน่งเวลาไปพบใครก็เหมือนกัน แล้วก็ใช้ธงช้าง เป็นธงประจำเอกอัครราชทูต